กว่าปียุคสมัยธราวดี
ไปก่อนนะคะ
จ้าโชคดีค่ะ
แม่ไม้
เดี๋ยวไปถวายสังฆทาน
ค่ะอันนี้ใส่ ตามทาง
โชคดี โอ้หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย สวยจังเลยน่ารักจังเลย น่ารักน่ารัก
แม่จ้องอยู่
ไม่ออกคนละ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
สวดมนต์อยู่
บูชาพระธาตุ
นั่งหลังตรงๆ ใส่แล้วอย่าใส่แล้วแล้วนั่งหลังตรง
แม่
ไปครับเดี๋ยวไปถวายสังฆทาน
ๆเอาปะค่ะ
ร่มเย็นวันนี้ร่มเย็น แม่ปางประทานพรนะคะดีดน้ำมนต์เนี่ยถ้าดูลักษณะให้ดียุคนั้นน่ะ เขาเรียกปางประทานพรที่ลักษณะท่านดีดน้ำมนต์ให้ ชื่อพระอาทิมงคลนำประวัติไปอ่านก็ได้นะคะเนี่ยที่ใบขาวๆนะอ่านดูพระอาทิมงคล ที่ชื่อ ที่หลวงพ่อพันปีขึ้นไปไม่ได้ที่มีประวัติอยู่นั้น ตอนนี้ก็ห่วงหลวงพ่อไม่ค่อยให้ใครขึ้น ต้นขาวๆนะจะมีบอกไว้ ไม่ได้เปิดให้นะจะเปิดงานปีนะสักครั้งนึงไม่ค่อยได้เปิด หลวงพ่อพันปีไม่ค่อยได้เปิด
เพราะว่าเดี๋ยวต้องถวายสังฆทาน
ค่อยๆเดี๋ยวจะเปิด โชคดีทุกท่านนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะแม่ขอคุณแม่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ อยู่นานๆสัก100 ปี จะได้มาวัดนี้ใหม่